ขอต้อนรับคุณผู้ชมนะครับเข้าสู่เกม MetaSpets นะ วันนี้เราจะมาส่องกระเช้าไข่กันครับ บอกเลยว่ากระเช้าใบนี้เนี่ยมีอะไรเนี่ยที่ซ่อนไว้อยู่มากมายเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไข่ที่มีโอกาส drop ตัวสัตว์เลี้ยงที่หายากระดับสูงครับ ซึ่งเมื่อเทียบกับในเกมแล้วนะ ก็คือมีโอกาส drop ได้มากกว่าครับ แล้วก็มีโอกาสที่จะเปิดสัตว์เลี้ยงแบบเอ่อไททันสูงกว่ามากๆเลยนะครับ เมื่อเทียบกับไข่ทองคำแล้วแปลว่าไข่ในตะกร้าใบนี้เนี่ยมีความพิเศษมากกว่า แล้วก็คุ้มค่าต่อการที่เราเนี่ยจะทำการลงทุนนะครับ ซึ่งไข่ตัวนี้เนี่ยเราจะสามารถซื้อได้หลังจากที่ whitelist สิ้นสุดเสร็จแล้วนะครับ เราก็สามารถซื้อในรอบสาธารณะได้ ซึ่งเขาจะวัดโดยการซื้อก่อน ก็คือหมายความว่าใครที่มาก่อนก็ซื้อได้ก่อนนะ ใครที่ซื้อทีหลังก็หมดอดไปเลยนะครับ ตะกร้าใบนี้นะครับ เราสามารถซื้อได้ด้วยเหรียญในเกมนะครับ ตอนนี้เห็นไหมอ่าเราสามารถซื้อได้จากนี่เลยครับตัวเหรียญ ตอนนี้เนี่ยราคาก็ไม่ได้แพงมากนะครับ ศูนย์จุดหนึ่ง เราสามารถทำการซื้อเหรียญแล้วก็ทำการ swap เหรียญได้ครับ เดี๋ยวแอดจะทำการแปะลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ อ่ะเมื่อเราซื้อเสร็จแล้วเนี่ยเราก็สามารถมาดูในหน้านี้ได้นะครับ อันนี้ก็จะมีตลาดด้วยนะ แล้วก็ในส่วนของการ staking ก็สามารถทำได้เหมือนกันนะครับ สามารถเอามาทำการฝากเอาไว้ นะ มันก็จะมี leaderboard นะครับ ข้อมูลต่างๆ ที่เราสามารถเช็คได้นะครับ ในส่วนของตัวนี้ครับ อันนี้ก็จะเป็นการระดมทุนตอนนี้ขายสาธารณะหมดแล้วนะครับ แล้วก็ขายส่วนตัว แต่ตอนนี้เนี่ยคือครบแล้วแหละ เพราะว่าเออมันมีการเปิดขายไปแล้วเนาะเนี่ยครับ แต่ว่าเราจะมาเช็คก็ได้นะครับรอบที่สอง เดี๋ยวอาจจะต้องรอนะ ต่อมาเนี่ยเรามาดูระบบเศรษฐกิจกันนะครับ ในส่วนของระบบเศรษฐกิจของภายในเกมเนี่ยมีอะไรบ้างครับ เล่นเพื่อรับ อ่ะ พี วี อี ครับ ก็คือเข้าง่ายเล่นง่ายหาเงินง่ายนะครับ พี วี พี เป็นการแข่งดวลมีกิลด์มีสงครามกิลด์ครับ ก็คือการแข่งขันของรางวัลล้ำค่าอีกมากมายครับ โทเค็นที่มีประสิทธิภาพนะ คือเราจะได้จากการที่เราเนี่ยทำการเล่นนะครับ ซึ่งรูปแบบจะเป็นอย่างนี้ครับ ก็คือเริ่มแรกนะ ก็นี่เลยครับ เป็น player เนาะ เล่นเกม อ่ะ เอาไปซื้อไข่ ซื้อไข่เสร็จ มีไอเทม เอาไปเล่นอะไรนี่ครับ leader มี พี วี อี แล้วก็เอินออกมาเป็นเหรียญ จากเหรียญเนี่ยก็ทำการแลกเปลี่ยนนะครับ เป็นเหรียญตัวนี้ แล้วก็ทำการขายวนไปมาอย่างเงี้ยครับ แล้วก็มี Marketplace ซึ่งเราสามารถนำไอเทมต่างๆเนี่ยไปทำการขายได้เหมือนกันนะครับผม อ่ะ ในส่วนของไข่นะครับ นี่เลยเห็นไหมครับ มันจะมีเรื่องของตะกร้าใช่ไหม ก็คือแนะนำว่าไม่ควรพลาดนะครับ เพราะว่าไข่ใบนี้เนี่ย มันจะสุ่มได้เยอะกว่านะครับ ตะกร้าในใบนี้เนี่ยจะสุ่มได้ดีกว่า แบบที่เขาขายในเกมนะ ที่เป็นโกกับเป็นแบบธรรมดานะครับ ซึ่งสัตว์เลี้ยงเนี่ยก็สามารถมาดูคุณสมบัติต่างๆ แล้วก็เรื่องของทักษะต่างๆได้จากตรงนี้เลยนะครับ หน้าของภาพรวมนะครับของตัวเกม ต่อมานะครับ ตัวระดับนะครับ ซึ่งตัวเลเวลเนี่ยเราสามารถทำการอัปเกรดเพื่อเพิ่มระดับของตัวสัตว์เลี้ยงของเราได้ครับ ซึ่งสัตว์เลี้ยงของเราเนี่ยเมื่อเพิ่มระดับขึ้นไปแล้วนะครับ ก็จะทำให้ตัวสถิติที่เราจะแข่งเนี่ยก็สามารถมีโอกาสชนะได้ง่ายขึ้นเพราะว่าสัตว์เลี้ยงของเราเนี่ยเก่งมากขึ้นนะครับ วิธีการดูแลครับก็คือเราให้อาหารเขานะครับในการกินแล้วเพิ่ม power ขึ้นมานั่นเองครับ ซึ่งเราก็จะต้องใช้เหรียญภายในเกมเนี่ยเพื่อทำการซื้อพวกไอเทมต่างๆ อาหารต่างๆเนี่ยมาทำการเพิ่มพลังแล้วก็ปรับแต่ง ให้ตัวสัตว์เลี้ยงของเราเนี่ยมีพลังเต็มแล้วก็เก่งมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับ แล้วก็ในส่วนของ pool นะครับ ถ้าเรามาดู แอล พี นะ ต้องบอกเลยว่าเยอะมากๆเลยนะครับ มีทั้งหมด หนึ่งแสนนะครับ แล้วก็มีสำรอง มีการล็อกเอาไว้ด้วย ซึ่งถามว่าสูงมากไหมก็ถือว่าสูงในระดับหนึ่งนะครับ แต่อาจจะยังไม่ได้เยอะมากเท่าไหร่นะ แต่ภาพรวมนะครับก็ถือว่าโอเคเนาะ เดี๋ยวแอดจะพาไปดูภายในเกมนะครับว่าน่าสนใจแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่า ก่อนที่เราจะเริ่มเกมเนี่ย มันก็จะมีทั้งหมด สอง รูปแบบให้เราเลือกนะครับ ในการสุ่มไข่ด้วยกันครับ ก็คือรูปแบบธรรมดากับรูปแบบพิเศษ นะ อยู่ที่ว่าเราเนี่ยตั้งงบไว้เท่าไหร่ แต่ถ้าเกิดว่าเราดูจากตัวราคาเนี่ยจะต่างกันที่ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ ซึ่งถ้าแอดมองว่าเอาแบบคุ้มค่าเลยนะ ก็คือฝั่ง ห้าร้อยห้าสิบ แต่ถ้าเกิดว่าเรารู้สึกอยากประหยัดเนี่ย เราอาจจะสุ่มแค่ ห้าใบ นะ ก็อยู่ที่ประมาณ สองร้อย นะครับ เอ่อ ก็เพิ่มอีก เจ็ดสิบห้า เป็นแอดก็ว่าเพิ่มดีกว่าเนาะ เป็น เป็น เจ็ดสิบห้า ก็น่าจะคุ้มกว่าครับ หลังจากที่เราสุ่มได้แล้วนะครับ เราก็จะได้ตัว ตัวสัตว์เลี้ยงมาทำการ เล่นแบบนี้เลยนะครับ อันนี้คือตัวที่แอดทำการสุ่มมานะ เห็นไหม ก็มีแรง E สองตัวนะครับ แล้วก็มี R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  แล้วก็มี C ครับ แล้วก็ R โอเคครับ เริ่มแรกเนี่ยให้เราเนี่ยไปเล่นกันครับ ก็ให้เข้าที่แมปนี้เลย แล้วก็เลือกด่านนะครับ แล้วก็มากดเข้าไปเล่นกันนี่ มันจะมีบอกครับว่าเอิร์นเท่าไหร่นะ แต่ตอนนี้เนี่ยมันเป็นเทรส อ่ะ เราก็มาจัดทีมกันนะครับ ตัวเวทเนี่ยควรจะอยู่ด้านหลังนะครับ ตัวข้างหน้าเนี่ยน่าจะเป็นตัวต่อสู้ โอเค แล้วก็ อืม ตัวนี้หอก ตัวนี้เป็นอะไร เป็นดาบ ประ ประมาณนี้ก็ได้นะครับ เป็นหอก แล้วก็ด้านหลัง อาจจะเอาเป็นตัว ธนู ธนูก็ดีนะ เพราะว่า มันก็ได้ยิงด้านหน้าได้นะครับ แล้วก็กองหลังเนี่ยก็ สนับสนุนอยู่เนาะ อันนี้ก็ยิงด้านหน้าไปนะครับ ปุ้ง เห็นไหมครับ แล้วก็จิ้ม อันนี้ก็กันด้านหลังเอาไว้ครับ เรียบร้อยครับ ต่อสู้กัน อื้อ อัด มา คือแอดคิดว่าอาจจะสุ่มไข่นะครับ อาจจะลองเล่นดู เกมนี้ก็ดูแล้วก็เล่นดีนะ แล้วก็ อาร์ ไอ เนี่ยเขาบอกถ้าได้ตัวดีๆเนี่ย เทพๆเนี่ย อาร์ ไอ แค่ ห้าวันเองนะ เออ หรือว่า อาร์ ไอ เนี่ย เออ มากสุดก็ ยี่สิบห้า วันนะครับ อืม เฮ้ยโจมตีเรียบร้อยจิ้มพอดีว่าแรงสูงครับก็จะได้เปรียบ มันก็จะเล่นเองแบบ auto แบบนี้แหละก็ถือว่าโอเคเนาะเราไม่ต้องมาทำการควบคุมอะไรมากมายครับ โอ้โหเวทเมื่อกี้ดูเดือดอยู่นะโดนทั้งหมดเลยแต่ว่ามันก็จะเบานะ นี่ไงเจอไป จิ้มไปจึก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 อือหือเป็นไงครับเลือดออกอันนี้ก็ยิง combo เรียบร้อยติด critical นะ ชนะไปแล้วนะครับ โอเคครับเราก็จะได้รับรางวัลนะเป็น อี เอ็กซ์ พี บวกกับตัวเหรียญนะครับอยู่ที่ตัวละครนะว่าเราได้เท่าไหร่แล้วมันก็จะมารวมตรงนี้ครับเป็น reward นะ โอเคซึ่งมันจะวัดจากพลังงานนะครับถ้าเกิดว่าใครเนี่ย มีตัวละครนะที่เล่นเนี่ยมันจะมีเกจพลังงานอยู่นะ ซึ่งเราสามารถดูได้จากตรงนี้ครับเห็นไหมครับนี่พลังงาน ซึ่งแต่ละตัวเนี่ยมันมีพลังงานที่เท่ากันนะ เห็นไหม คือเราสามารถดูได้จากหลอดตัวนี้มีทั้งหมดห้าหลอดด้วยกันเมื่อหมดเนี่ยเราสามารถสลับ เพื่อที่เราจะเอาอีกตัวละครเนี่ยไปทำการลงได้สมมติถ้าเรามีสองชุดใช่ไหมเราก็สามารถนำอีกชุดหนึ่งเนี่ยไปทำการเล่นได้อีกนะครับ โอเค battle ต่อนะ ลุย โอเคเราก็จัดทีมทั้งหมด สี่สี่ นะเราก็เปิดทั้งหมดอ่าอาจจะเปิดเป็น สิบสอง ก็ได้นะครับ สิบสอง ก็จะลงตัวพอดี โอ้โหสู้ไหวไหมเนี่ยแต่ว่าเราจะต้องทำการสุ่มแบบตัวละครดีๆหน่อยนะอันนี้แอดว่าน่าจะได้เปรียบกว่าครับเพราะว่าถ้าเราได้ตัวแบบระดับสูงๆนะก็จะทำให้เราได้เปรียบในการเล่นซึ่งเราสามารถผ่านด่านไปได้ไกลๆเราก็ทำให้ รางวัลหรือว่าไอเทมต่างๆที่ได้เอินออกมาเนี่ยก็จะดีขึ้นด้วยนะครับ เดี๋ยวพอพลังงานจะหมดเนี่ยเดี๋ยวแอดจะพาไปดูครับว่าวิธีการเลี้ยงสัตว์เลี้ยงของเราเนี่ยทำยังไงโอ้โห skill ดีมากๆเลยเห็นไหมโดนหมดเลยแล้วแถมนี้ก็จิ้มแรงด้วยเห็นไหมเลือดออกด้วยเห็นไหมจึก โอ้โหโดนคืนอ่ะโอ้โหโอ้โหใช้เล่นนะเนี่ย โอ้โหโอ้โหโอ้โหรัวรัว โอ้โหตายแน่ๆตัวนั้นถึงเวลาแล้วจิ้มจึก เรียบร้อย ได้ไหม จิ้มอีกทีนึงมิส สู้เขาหน่อยตายแล้วโอเคโอ้โหมันเล่นแต่นักเวทอย่างเดียวเลยเอาตายแล้วครับอืม แต่ว่าไม่เป็นไรครับตอนนี้เรายังได้เปรียบอยู่เยอะมากๆเลย จิ้มทีเดียวตายแล้วนี่ เห็นไหมครับคือแต่ว่ายิ่งไปด่านไกลๆเนี่ย เราอาจจะจำเป็นจะต้องหาตัวละครนะครับที่เหมาะ โหตายไปตัวหนึ่งเซ็งเลย อ่า คือแอดว่านะถ้าเกิดว่าเราเป็นกองหน้าเนี่ยควรจะเป็นตัวที่มีพลังชีวิตที่เยอะหน่อยเนาะถึกๆหน่อยถ้าเกิดว่าเราไปเจอแบบพวกตัวแบบเก่งๆเนาะอ่ะเราก็อาจจะเอาตัว ตัวนี้ใส่แทนนะ แล้วก็ด้านหลังก็เป็นพรุ่งนี้ก็ได้ไม่เป็นไรโอเค ไปลุย เอาละครับ ตอนนี้เราก็จะมาลองดูตัวใหม่นะครับ ว่าจะต่อสู้ได้ดุเดือด แล้วก็ป้องกันได้ดีแค่ไหนนะโหมาถึงก็โดนยิง ไม่เป็นไรกองหน้านะครับ สู้ขาด อื้อ สู้ใจขาดดิ้น เอา ซัดเข้าไป ตึ้งยิงนะครับ โดนแล้วหนึ่งที่สลับกัน ก็เนี่ยครับ เราก็ปล่อยมัน auto เลย มันก็เล่นไปเรื่อยๆครับ แล้วเราก็สามารถดูท่าจากตรงนี้ได้อีกนะ เป็นการชนะทางของท่าต่างๆด้วยครับ เฮ้ย เราจะชนะแล้ว เฮ้ย อีกนิดเดียว ฟันมันหน่อย ฟันมันหน่อย จึก จึก โอ้โห นึกว่าจะไม่ชนะซะแล้วเมื่อกี้ ใช้ skill ใช้ skill โอ้โห นี่ครับ ลดเกราะ เดี๋ยวเราจะใช้ skill ของนักเวทนะครับ สามารถโจมตีหมู่ได้ โอ้โห โอ้โห ตายแน่ๆ อย่า อย่า อย่านะ อย่า อย่าเพิ่งอัดเรา โอ้โห ฮิว ฮิว เออ รอดไป นักเวท ตึ้ง เออ เนี่ยนะครับ โอ้โห จะสู้ไหวไหมเนี่ย โอ้โห ตายไปหนึ่งครับ รู้สึกไม่ค่อยอึดเลยเนาะ เออ อาจจะเป็นเพราะว่าด่านที่เราเล่นเนี่ย มันยากขึ้นด้วยนะ ดูดิ เลือดแทบไม่ลดอ่ะ ถึกมากอ่ะ พูดจริง โอ้โห โดนรัวๆเลยนะครับ ตัวนี้นี่ถึกมากๆเลยนะ เป็นระดับ ตัวระดับเอ่อ epic ถ้าเกิดว่าสูงกว่า epic นี่คือบอกเลยว่าเทพมากโหดมากครับ เขาถึงบอกว่า อาร์ โอ ไอ มันจะสั้นเนาะ เอาละครับ เราจะปล่อยปล่อยพลัง อื้ออื้อร้อยกองหน้าไปแล้วนะครับ เหลือกองหลัง กองหลังก็จะบางกว่า หลังจากที่เราชนะไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการนะครับ ดูแลสัตว์เลี้ยงของเรานะ อ่ะ เริ่มแรกนะครับ ก็ให้เราเนี่ยนี่ได้เลยนะครับ หน้านี้ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะต้องทำการซื้ออาหารกันก่อนเนาะ ก็ให้มาทำการซื้อตรงนี้ อ่า เดี๋ยวนะครับ shop shop แล้วก็มาที่ food นะฮะ เออ โอเค แล้วก็นี่ครับ เราสามารถนำเหรียญนะครับ ที่เราเล่นจากในเกมได้เนี่ย มาทำการซื้ออาหาร อ่า โอเคครับ แล้วก็ทำการซื้อเลย เรียบร้อยครับ ก็ให้ไปที่ตัวเพชร แต่ว่านี่ครับ เราสามารถทำการแลกเปลี่ยนเหรียญได้ด้วยนะครับ นี่ มันจะมีฟรีอยู่ สามเปอร์เซ็นต์ ครับ นี่ลดกี่เปอร์เซ็นต์ต่อวัน ซึ่งมันจะล็อกอยู่ทั้งหมด เจ็ด วันด้วยกันนะครับ เราก็จะสามารถถอนได้ แต่ว่าใครที่ใจร้อนเนี่ยก็จะโดนแท็กนะ หรือว่าใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนี่ยจะโดนที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ประมาณนี้ โอเคครับ เราก็มาทำการเลี้ยงสัตว์กันนะ เอ่อ ตัวนี้พลังงานเหลือแค่นี้ นี่ครับ เราก็จะเอามาให้อาหารกันนะ เราสามารถเช็ค skill จากตรงนี้ได้ แล้วก็สถานะต่างๆนะครับ โอเคครับ เรามาทำการดูแล อาหาร อ่า โอเค กด อ๋อ ยังไม่ได้นะครับ ติด cooldown อยู่ คือเราจะต้องรอ cooldown ตรงนี้ด้วยนะ เราสามารถกดนิ้วตรงนี้นะครับ เพื่อทำการลูบลูบหัวอย่างนี้นะ ปึ๊บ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 อ่าเดี๋ยว นี่ครับ คลิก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 อย่างนี้เองนะ เออ แค่นี้เอง เรียบร้อยแล้ว เห็นไหมครับ นี่คือวิธีการดูแลสัตว์ของเรานะครับ แล้วก็เราจะต้องรอระยะเวลาตรงนี้นะครับ เราถึงจะให้อาหารได้ ไม่งั้นมันก็เป็นการปั๊มแบบ unlimit เกินไปเนาะ ในส่วนโหมดอื่นๆเนี่ยก็ยังไม่ได้เปิดให้เราทดสอบเนาะ แต่ว่ามันก็จะเป็นโหมด guild โหมด arena แล้วก็โหมดบอสนะครับ แล้วก็จะมีอัปเกรด อ่า แล้วก็มีอีเวนต์ต่างๆนะครับ ส่วนแผนที่เนี่ยเราก็สามารถเข้าไปเล่นกันได้เลยนะ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับตัวเกมภาพรวมเนี่ยก็ถือว่าน่าสนใจทีเดียวเลยนะ แอดก็คิดว่าอาจจะมาเล่นด้วยกันนะครับ อาจจะหยอดไปแค่ ห้า ตัวนะ เดี๋ยวดูอีกทีนึง เออ ก็ราคาน่าจะไม่แพงมากนะครับ เดี๋ยวเรามาดูราคากัน และนี่คือราคาต่อชุดนะ ก็จะอยู่ที่ ห้าร้อยห้าสิบ นะครับ ก็ถือว่าไม่แพงเลยเนาะ น่าสนใจทีเดียว แต่ว่าถ้าเกมเปิดแล้วแล้วโอเค คนเล่นเยอะเนี่ย ก็ไม่แน่อาจจะขึ้นไปอีกนะครับ ถ้าราคาขึ้นไปก็มีโอกาสที่จะแพงขึ้นนะครับ แอดมองว่าถ้าเกิดว่าใครเนี่ย เออ มี งบเหลือๆนะ แล้วก็อยากจะจัด ก็ลองดูอาจจะประหยัดประหยัดก็ สี่ร้อย เนี่ย ก็อยู่ที่ประมาณ หกสิบ เหรียญ ตีสัก สองพัน แล้วกัน ประมาณ สองพัน บาท ก็ถือว่าโอเคนะ ส่วนตัวแอดก็ว่า เออ อาจจะ เออ ลองหยอดไว้สัก สิบ ตัวอะไรอย่างงี้นะครับ แต่ดูก่อนว่าจะหยอดแบบ ห้าร้อยห้าสิบ หรือว่า สี่ร้อย ดีนะ โอเคครับ ก็ประมาณนี้ครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์นะครับ แล้วก็กด Subscribe สำหรับใครที่สนใจนะครับ ตัวอีเวนต์ต่างๆเนี่ยก็สามารถติดตามได้ที่ตัว Telegram กลุ่มของเขาได้เลยนะครับ เขามีกลุ่มไทยแล้วด้วยนะ กิจกรรมต่างๆนะครับ สามารถทำการติดตามภายในตัว Telegram ของเขาได้เลยนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะ อ่ะ เรามาไล่ดูกันนะครับ อันนี้เขาก็มี เอ็ม เอ เห็นไหมครับ ก็ติดตามในกลุ่มนะ ตอนนี้เนี่ยเกมก็ใกล้เปิดแล้วนะครับ ในส่วนของ อ่า วันที่เนี่ยเขาก็จะมีระบุครับว่าเปิดตอนไหนช่วงไหนนะครับ เดี๋ยวก็ใกล้จะได้เล่นแล้วนะ แล้วก็มี อ่า ข่าวต่างๆนะครับ ข่าวสาร ซึ่งเราก็สามารถติดตามได้ที่ใต้ description ที่อาจจะทำการแปะไว้ด้านล่างได้เลยนะครับ นี่เห็นไหม มันจะมีสแกมด้วยครับ ต้องระวังด้วยนะ ช่วงนี้ก็มีการลอกเลียนแบบด้วยครับ นี่ ไอ ดี โอ เอ็กซ์ ห้า โอ้โห นี่ครับ ก็จะ ไล่ตามนี้เลยครับ staking นะครับ สี่ แล้วก็มาวันที่ เจ็ด info มาวันที่ สิบสี่ นะ แล้วก็ mint นะครับ ยี่สิบ อ่า ก็แปลว่า ช่วง ยี่สิบ เนี่ย เราก็จะได้ทำการมิ้นเล่นแล้วนะ โอเค ถ้าไม่อยากพลาดนะครับ ก็เข้ามาติดตามภายในกลุ่ม Telegram ของเขาได้เลย แล้วก็กลุ่มข่าวสารของเขานะครับ โอเคครับ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ